กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนายเกรียงศักดิ์ ฝ้ายสีงามสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตเจ็ดพรรคเพื่อไทยจังหวัดอุดรธานี ท่านประธานที่เคารพครับ มาตรา ยี่สิบ กระทรวงมหาดไทย ตั้งงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไว้ สองแสนหกหมื่นแปดพันห้าร้อยหนึ่ง ล้านบาทเศษ ผมขอปรับลดไป สามเปอร์เซ็นต์ จำนวน เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านเศษครับ เหตุที่ขอปรับลด เนื่องจากว่าตอนนี้นะครับ ถ้าพูดไป เพื่อที่จะอภิปรายในการแก้ปัญหาเช่นกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัย ซึ่งถือว่าเป็นการแก้ไขปัญหาภัยแล้งให้พี่น้องคนไทย ทั้งประเทศโดยเฉพาะภาคอีสานนะครับ ยังรอ งบประมาณในการที่จะไปแก้ปัญหา ภัยแล้ง เกี่ยวกับการดูแลพืชผลทางเกษตร นอกจากนั้นครับกรมการปกครองส่วนท้องถิ่น ก็เป็นกรมที่จะต้องได้รับการจัดสรรงบประมาณ ไม่ว่าจะเป็น งบอุดหนุนเฉพาะกิจ งบอุดหนุนทั่วไป ซึ่งรัฐบาล ได้ เอาคืนมาเป็นบางส่วนในส่วนตัวของผมเนี่ยเห็นว่า งบปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ ก็ยังโชคดีนะครับปีนี้ได้คืนไป หนึ่งหมื่นหกสิบเจ็ด ล้านบาทเศษ แต่ว่า ผมอยากให้ ทางรัฐบาลช่วยดูแล งบอุดหนุนเฉพาะกิจอย่าเอาคืนมาเลยครับให้กรมการปกครองส่วนท้องถิ่นเขาบริหารจัดการเพราะ บางอบต.บางเทศบาล บางท้องถิ่น จะเรียกว่า ยากจนก็ได้ครับน่าเห็นใจครับ ส่วน สวัสดิการนะครับ อย่างเช่น สวัสดิการของพี่น้องกรมการปกครองเนี่ยซึ่งถือว่าพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้าน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปีที่อยู่มาทำหน้าที่ ในพื้นที่ ดูแลบำรุงทุกข์บำรุงสุขให้พี่น้องประชาชนแล้วเกิดสถานการณ์โควิดก็ยังได้ตั้งด่านสกัด ทุกพื้นที่นะครับผมไปในพื้นที่ผมเห็นผมให้กำลังใจไม่มีวันไม่มีค่ำมีคืน แต่ว่าค่าตอบแทนครับของกำนันผู้ใหญ่บ้านผมดูแล้วยังน้อยเกินไป ในภารกิจเห็นว่ากรมที่ดินเป็นกรมหนึ่ง การดำเนินการตั้งแต่สคหนึ่งนสสามนสสามกให้เป็นโฉนดซึ่งจะต้องใช้ในการเดินสำรวจในการรังวัด แล้วก็จะต้องมีงบประมาณในการดูแลพี่น้องทั้งประเทศฉะนั้น สิ่งที่ผมตัดมา สามเปอร์เซ็นต์ ผมก็หวังว่าอยากให้ ไป เสริมในส่วนกรมต่างๆที่ผมกล่าวมาในเบื้องต้นนี้เพื่อที่จะสามารถขับเคลื่อน งานในพื้นที่สามารถขับเคลื่อน พัฒนาท้องถิ่นสามารถดูแลพี่น้องทุกสุขของพี่น้องประชาชนให้เกิดผลดีกับประเทศของเรา ขอบคุณครับ